ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ C นั่นเองนะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาทำการเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่เกมเปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะส่วนผลที่ผมมาทำการเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าตู้ตัวแดงแล้วก็ตู้ตัวเหลืองเนี่ยมันได้มีการอัปเดตตัวละคร เอส เอส อาร์ เข้ามาใหม่ ก็เลยทำให้การเริ่มเล่นใหม่ในช่วงเวลานี้นะครับหรือว่าช่วงเซิร์ฟที่มันจะเปิดต่อจากนี้เนี่ยตั้งแต่ปลายปีนี้ไปถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็น่าจะมีตัวละครดีๆเล่นกัน และผมก็จะมาแนะนำด้วยนะครับผมว่าในช่วงเวลานี้นะครับผมหรือว่าตั้งแต่คลิปนี้ออกไปเนี่ยเราควรจะรีหาตัวละครอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาได้ถึงเลเวล สิบแปด แล้วนะก็เพิ่งเล่นมาได้สักพักเท่านั้นเองนะครับการรีไอดีก็น่าจะรีไอดีได้ตั้งแต่ช่วงประมาณเวล สิบสี่ สิบห้า แล้วนะ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันจะมีการการันตีนะครับถ้าเราทำการสุ่มครบ ห้าสิบ ใบเนี่ยก็จะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ อย่างแน่นอน หนึ่ง ตัว ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวละครในตู้หลังจากที่ได้มีการทำการอัปเดตตัวละครจากตู้ตัวดำมาลงแล้วเนี่ยเรามาดูกันว่าตัวไหนที่มันน่าสุ่มกันบ้างนะส่วนตู้ตัวเหลืองตรงนี้ก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากเลยกันนะครับ เพราะว่าเราได้มาฟรีอยู่แล้วนะตัวเหลืองเล่นไปเรื่อยเนี่ยผมก็คิดว่าก็น่าจะได้พวกตัวละครพวกนี้หมดแน่ๆนะครับผมส่วนตู้ตัวเหลืองที่ดีๆเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กอะตอมิกซามูไรนะครับที่ดีในช่วงเริ่มแรกนะด้วงอันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะโจเซ่อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับ จี โฟร์ ก็ดีมากๆในการเอามาตีบอสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในตู้ตัวเหลือง ก็กลับมาที่ตู้ตัวแดงตัวละครที่เราควรจะรีหากันบ้างนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างก็ถ้าเอาตามที่ท่านผู้ชมชอบเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะทำการรีหาตัวละครกาโร่แน่ๆนะครับเพราะเหตุผลเนี่ยก็คือมันเท่นะครับผมทั้งในอนิเมะเลยนะแล้วก็ในเกมก็เท่ด้วยนะครับกับ skill ในการไล่เคาะหัวของมันแต่ถ้าเราจะรีแล้วก็มาใช้งานให้มันมีประโยชน์กับทีมแล้วก็ผ่านคอนเทนต์ต่างๆของตัวเกมแบบง่ายๆเนี่ยผมก็จะขอแนะนำตามนี้เลยแล้วกันนะครับเป้าหมายแรกที่เราควรจะต้องรีหาเนี่ยก็จะเป็นเกโลเกโลนะครับตัวนี้ก็จะเป็น skill core ที่ค่อนข้างโกงนะส่วนตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นซอมบี้แมนนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะมี skill core ที่ค่อนข้างดีนะครับอาจจะไม่เข้าขั้นโกงตัวตัวละครซอมบี้แมนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันจะมาใน Battle Pass หรือว่า Hero Support อยู่แล้วนะครับใครมีงบก็สามารถข้ามตัวนี้ไปได้นะครับเพราะถ้าเราเติม Battle Pass เนี่ยยังไงเราก็ได้รับตัวละครตัวนี้มาอยู่ดีต่อไปตัวที่สามเนี่ยผมก็ขอยกให้เป็นวัคซีนแมนร่างสองแล้วกันนะครับตัวนี้ความสามารถของมันเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage ทั้งทีมแล้วก็สร้างสถานะสนามพลังใส่ฝั่งตรงข้ามได้และพอฝั่งตรงข้ามติดสถานะสนามพลังตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็จะติดสถานะไม่ย่อท้อได้ถึงสองครั้งนะทั้งเอามาทำ damage ได้แล้วก็มาแทงได้นะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ครบเครื่องมากๆตัวที่สี่นะครับผมก็ขออวยเป็นตัวละครอย่างโกเกสึลูกรักของผมและกันนะครับใน meta ใหม่อย่าง meta ตัวละครอัศวินขับเคลื่อนมาเป็น core เนี่ยตัวนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งตัวละครที่มีประโยชน์มากๆสามารถปั้นได้สองสายนะครับสาย พี เนี่ยก็จะถึกมากๆนะส่วนสาย damage ก็จะโคตรแรงเลยส่วนตัวที่ห้าก็คงให้เป็นฟินิกแมนแล้วกันนะครับตัวนี้ก็มีความสามารถในการตายเกิดสามารถเอามารับ damage จากพวกบอสพวกอะไรพวกนี้ได้นะ ส่วนลำดับต่อไปก็ผมจะให้เสมอกันเลยแล้วกันนะครับก็คือไอ้แถวล่างทั้งห้าตัวนี้นะได้ตัวไหนมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีตัวหนึ่งที่ด้อยกว่าตัวอื่นหน่อยนะก็คือเจ้าตัวละครโบลอสนะครับที่มันจะเก่งก็ต่อเมื่ออยู่ในคอเกโลเกโลส่วนโกลิบาสเมลสกาด จี โฟร์ อะไรพวกนี้เนี่ยถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะครับแต่อาจจะไม่ดีเท่าตัวละครที่อยู่แถวบนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มสุ่มกันดีกว่ามาดูว่า ไอ ดี ที่ผมทำการเริ่มเล่นวันแรกวันนี้นะครับผมจะได้ตัวอะไรมาเป็นตัวแบกนั่นเองนะก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้ได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ จำกัดเวลาแถวบนแล้วกันแล้วก็มีคนถามมาเหมือนกันนะครับผมว่าคำว่าจำกัดเนี่ยมันจะออกจากตู้หรือเปล่าก็ตามเซิร์ฟเวอร์จินย่อมันไม่ออกจากตู้นะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ในตู้อย่างถาวรเลยนะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหายไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับผมในการมาแบกทีมนะตัวที่ไม่อยากได้ก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างแทงท็อปเลยกันนะครับปุริปุริด้วยนะที่เหลือถ้าได้มาก็ดีนะครับก็มาดูกันที่สิบครั้งแรกก่อนเลยแล้วกันน่าจะยังไม่ออกนะครับสำหรับสิบครั้งแรกนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า เอส เอส อาร์ ที่จะมาอยู่ใน ไอ ดี ผมตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะ ไซตามะก็ต่อยไปครับแสงที่ออกมาเป็นแสงสีม่วงนะได้มาเป็นโกลเด้นบอลหน้ากากหวานบิทคิงแล้วกันนะครับขอสามตัวนี้นะถ้าออกมาเป็นสีม่วง โอเคมาดูกันก่อนนะครับผมว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะตอนนี้ตัวละครระดับ อาร์ ก็เด้งมารัวๆเลย ลุ้นนะครับผมว่าสีม่วงจะเป็นอะไรนะ เรียกว่าตัวละครระดับ อาร์ ที่ผมไม่มีเนี่ยมารัวๆเลยนะครับผมขึ้นมานิวๆทั้งนั้นโอเคมาถึงสีม่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแสดงแสดงพลังที่แท้จริงอันนี้น่าเป็นบิทคิงหรือเปล่าใช่ไหม อ่ะใช่จริงด้วยนะครับผมก็ถือว่าได้ตัวละครที่ต้องการนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยในการตีบอสได้ดีมากๆแต่ต้องมีคู่ของมันนะครับอย่างหน้ากากหวานก็เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกรอบเลยกันนะครับก็ใช้เพชรซื้อไปแล้วอีกสี่ใบ รอบนี้ถ้าสีทองยังไม่ออกเนี่ยก็ขอเป็นโกลเด้นบอลไม่ก็หน้ากากหวานนะครับสองตัวนะ กดสุ่มไปครับผมมาดูกันว่าอุกกาบาตที่ตกมาจะเป็นสีอะไร สีม่วงอีกแล้วนะครับสีม่วงหนึ่งอันนะแล้วก็ใหญ่สุดด้วยมาดูว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ พวกที่อยากมีรูโอ้โหคำนี้ผมจำได้ขึ้นใจเลยนะครับสติงเกอร์นะ ตัวมันก็ถามว่าดีไหมในระดับ เอส อาร์ ก็ดีนะครับแต่ว่ามันโจมตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะและถ้าต้องการให้ฝั่งตรงข้ามตายหลายๆตัวเนี่ยก็คือจ้องโจมตีแล้วก็ให้ตายในทีเดียวนะครับซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆสักเท่าไหร่มาดูกันต่ออีกสิบรอบกันนะครับรอบที่สามสิบนะรอบนี้ผมคิดว่าสีทองน่าจะต้องมาแล้วนะครับ โอเคไซตามะกระโดดขึ้นไปแล้วก็กดต่อยไปครับ มาดูกันว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรสีทองจริงด้วยนะครับผมมาดูว่าตัวอะไรจะออกมานะครับ มาแล้วนะครับ ฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งคำพูดนี้ผมคิดว่าอะตอมิกแน่ๆเลยใช่ไหม อะตอมิกจริงด้วยนะครับ คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยนะครับในการรีไอดีมาแล้วก็ได้ตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับในตู้มันมีทั้งกาโลโบลอสโกคัสึวัคซีนแมนซอมบี้แมนเกโลเคโลอะไรพวกนี้นะครับก็เลยทำให้การได้เจ้าตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรมาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะไม่ดีใจเลยก็ว่าได้นะครับเพราะตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันน่ารีหากว่าเยอะเลยนะและพอเราได้ตัวละครมาใหม่นะครับฮีโร่ระดับ S เนี่ยตัวเกมก็ทำการแนะนำแพ็คมาเลยนะครับผมแพ็คพวกนี้เนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มนะหกร้อยกว่าบาทเนี่ยได้ชิ้นส่วนฮีโร่มาเป็นแค่แปดอันเท่านั้นก็แนะนำว่าให้ข้ามเลยกันนะครับไม่ค่อยคุ้มค่าเงินสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมาดูที่ผมตอนนี้กันนะครับผมหน้าตาทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคือถ้าสมมติว่าเผื่อฟลุกนะครับผมได้ซอมบี้แมนหรือว่าเกโลเคโลมาเนี่ยทีมผมน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับเพราะตัวละคร core เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเก่งขึ้นทั้งทีมนะแต่พอตัวละคร damage มันจะทำให้ทีมเราเนี่ยเก่งขึ้นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นได้มาก็ขอทำการปั้นสักหน่อยแล้วกันนะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าการเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยในวันแรกเราควรจะไปตันที่เลเวลไหนนั่นเองนะครับก็ถ้าเป็นแต่ก่อนช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยเราจะไปตันกันที่เลเวลยี่สิบห้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวเกมมันดันใส่ระบบ reset ตรงนี้มานะครับที่เราเนี่ยจะสามารถทำการ reset การซื้อพลังงานได้นั่นเองนะครับก็สมมติว่าผมเนี่ยทำการซื้อพลังงานนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับถึงห้าสิบนะแล้วผมเนี่ยไม่มีเพชรในการซื้อต่อผมก็สามารถทำการ refresh ได้นะครับไอ้พลังงานมันก็จะกลับมาซื้อฟรีเป็นศูนย์แบบนี้นี่เองนะซึ่งผมก็คิดว่าพองั้นในวันแรกนะครับถ้าเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมเราก็ควรที่จะทำการเล่นให้ได้เกินเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วกันส่วนเพชรพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เราเนี่ยเอาไปซื้อตัวแดงนะครับเพราะมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่คือเอาเพชรไปซื้อตัวแดงเนี่ยไม่คุ้มค่าเลยนะครับเอามาซื้อพลังงานหรือไม่ก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีตัวดำ return ก็เอามาซื้อตัวดำจะดีกว่านั่นเองนะครับเอาไปซื้อไอ้ตัวแดงผมคิดว่ามันค่อนข้างเกลือที่สุดแล้วนะคือช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ทำนะครับได้เพชรมาก็ไปซื้อตัวแดงนะครับสรุปก็คือไม่ได้ซื้อพลังงานเวลตามคนอื่นไม่ทันก็เลยจะทำให้เราเนี่ยเสียผลประโยชน์ต่างๆไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราเรียดีมาแล้วเปิดในพวกตัวละครแทงท็อปอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเอาเพชรที่ได้มาจากการเล่นต่อๆไปเนี่ยไปซื้อตัวแดงเพื่อสุ่มหาตัวละคร เอ เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับแนะนำว่าให้เรียดีทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ได้พวกตัวละครอย่างกาโร่อะไรพวกนี้เนี่ยก็เก็บเพชรไว้ได้เลยนะครับผมและก็เพชรที่ได้มานะครับจะเอาไปซื้อตัวดำหรือไม่ก็ซื้อพลังงานก็ได้นะครับแต่ตัวแดงเนี่ยผมไม่แนะนำอย่างแรงในการเอาไปซื้อนะทีนี้วันแรกก็อย่างที่ผมยืนยันนะครับผมว่าใน patch นี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะต้องทำการเล่นวันแรกให้เกินเลเวลยี่สิบห้านะครับด้วยพลังงานที่มันสามารถทำการรีแล้วก็ซื้อได้สองรอบสามรอบต่อวันแบบนี้นะครับยังไงก็น่าจะเกินเลเวลยี่สิบห้านะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยสายฟรีโอกาสจะเกินเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยยากมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าน่าจะทำได้เกินเลเวลยี่สิบห้ากันง่ายๆนะ ก็พยายามเคลียร์ด่านไปนะครับผมรู้สึกว่าในวันแรกเนี่ยน่าจะไปติดกันที่ด่านที่มีตัวละครจีนัทและก็ด้วงนะครับที่เป็นด่านบอสกันนะซึ่งด่านนั้นมันก็ยากมากๆเลยนะครับถ้าเราไม่ได้ตัวละครดีๆมาแบกจริงๆนะแต่ถ้าใครรีได้พวกกิโลกิโลอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถแบกได้แน่ๆนะครับผมคิดว่าถ้ามีคอกิโลกิโลในช่วงต้นเกมน่าจะเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องพวกนี้ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเป็นทีมผมที่มีแค่อะตอมิกซามูไรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบกยากพอสมควรนะครับในการผ่านด่านนั้น แต่ก็แนะนำให้เล่นเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าผ่านกันได้อย่างแน่นอนนะก็ในช่วงแรกๆเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเน้นแค่การเคลียร์ด่านนะครับผมเคลียร์ด่านไปเรื่อยนะพอเราผ่านด่านนะครับเราก็จะได้รับตั๋วแดงมาแบบฟรีๆนะครับนั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่แนะนำให้เอาเพชรนะครับผมไปลงกับตั๋วแดงนะเอาไปซื้อกระป๋องม่วงยังจะดีสักกว่าอีกนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้อะตอมิกซามูไรผมยังปาดไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมปาดดอกละ ห้าพัน เท่านั้นนะถ้ามีตัวละครอย่างโกลเด้นบอลมา combo นะครับผม damage จากบทขยี้เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นไปอีกตอนนี้ผมก็จะพยายามเก็บแค่ตั๋วนะครับเนี่ยตั๋วตรงนี้นะแต่ก่อนที่เราทำการเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่มันจะยังไม่มีตรงนี้นะครับแต่พอมีมาแล้วเนี่ยก็เลยทำให้เรานะครับผมสามารถเก็บตั๋วแดงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและก็นอกจากเลเวลนะครับที่เราต้องทำการเก็บให้เกินเลเวลยี่สิบหกในวันแรกแล้วนะครับผมก็มีตรง พี วี พี นะสำหรับตรง พี วี พี เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการกดเพชรไปเลยก็ได้นะครับผมยิ่งเราไต่อันดับได้สูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้เพชรกลับคืนมาเท่านั้นนะก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการไต่ไปเอาเพชรเรื่อยๆเอาเพชรเรื่อยๆแล้วคอยทำการสอบเลื่อนขั้นตรงนี้แล้วกันนะครับก็จะทำการเลื่อนขั้นไปเรื่อยได้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงขั้นในการขึ้น diamond เนี่ยเราจะติดไอ้บอสปุริปุริที่ยากพอสมควรนะครับแต่ถ้าเราทำการเรียดีได้พวกตัวละครใหม่ๆมาผมคิดว่า patch นี้น่าจะไม่ติดกันแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนฮีโร่ X ปีศาจตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการที่จะล่าดาบผมก็แนะนำให้เรามีสองอย่างเลยกันนะครับมีเงินในการเติมเล็กน้อยนะครับเพราะสายฟรีในการได้ดาบเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆจริงๆนะเว้นแต่ว่าเราจะเจอเซิร์ฟเวอร์ที่โชคดีนะครับไม่เจอคนเติมหนักมาเล่นไอโหมดอันนี้เลยนะส่วนที่สองนะครับก็คือต้องมีตัวละครอะตอมิกด้วยนั่นเองนะครับใครเปิดได้อะตอมิกเนี่ยก็สามารถมาทำการล่าดาบได้นะแต่ถ้าไม่มีทั้งอะตอมิกไม่มีทั้งเวลาแล้วก็ไม่มีเงินมาทำการล่าดาบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ยากแน่ๆเลยนะครับเพราะคนที่จะมาล่าดาบเขาจะตื่นกันตีสี่มาทำการเก็บ quest กันก่อนนั่นเองนะก็เป็นว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในการมาเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของผมนะครับก็ถ้าใครต้องการที่จะเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมก็จะขอแนะนำให้สามอย่างแล้วกันนะครับผมอย่างแรกนะครับก็คือวันแรกเวลต้องเกิดยี่สิบห้านะอย่างที่สองนะครับก็ควรจะเรียดีให้ได้ตัวละครใหม่ๆที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาในตู้ตามที่ผมแนะนำนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับได้ตัวไหนมาก็จะดีมากๆส่วนอันดับที่สามนะครับก็อย่าลืมไต่ พี วี พี ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ